สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับแม่มดแห่งอังกฤษ ผู้ซึ่งได้เป็นราชินีแห่งลอสเบลหกและคลิปนี้เป็นตัวของเธอในไทม์ไลน์ที่ถูกเปลี่ยนไป มอร์แกน เป็น Servant Class Berserker ที่ถูกเรียกโดยริสึกะฟูจิมารุใน Fate Grand Order ประวัติโดยย่อ ราชินีแห่งลอสเบลผู้ปกครองแฟรี่บริเตน เธอก่อตั้งสถาบันกษัตริย์แบบเผด็จการในลอสเบลบริเตน และทำให้นางฟ้าต้องทนทุกข์ภายใต้การปกครองที่กดขี่ของเธอมา สองพัน ปี ในฐานะนางฟ้าที่มีอันดับสูงสุด เธอเป็นแม่มดอัจฉริยะที่เชี่ยวชาญการใช้หอกลองโกมิเนียตที่ส่องประกายไปยังจุดจบของโลกในรูปแบบของ Magecraft มอร์แกนถูกสร้างขึ้นโดยดาวเคราะห์เพื่อเป็นผู้กอบกู้สหราชอาณาจักร เมื่อเธอปรากฏตัวครั้งแรก เธอมีชื่อเดิมว่าวิเวียน เธอถูกรับและเลี้ยงดูโดยเลนเคลนในออกนีเพื่อส่งเสริมเธอในฐานะผู้กอบกู้ เธอได้ใช้นามแฝงโทเนริโก ตำนานของเธอยังคงดำเนินต่อไป จนถึงยุคปัจจุบันของลอสเบล ตามตำนานเล่าว่าโทเนริโกได้ปรากฏตัวครั้งแล้วครั้งเล่าภายใต้ชื่อต่างๆ เช่น เอ็กเตอร์ The Immortal Archduke of Resido Heath Wynick Grimmer the Wise และ Knight of Beginner โทโทลอต มอร์แกนถูกสร้างขึ้นโดยโลกเพื่อบังคับให้นางฟ้าของสหราชอาณาจักรกลับใจและทำหน้าที่ปลอมแปลงดาบศักดิ์สิทธิ์ผ่านอาวารอนเลอเฟหลังจากถูกหักหลังหลายครั้งระหว่างที่เธอพยายามกอบกู้อังกฤษ มอร์แกนก็ตัดสินใจยึดครองอังกฤษแทน เพื่อตอบสนองต่อความล้มเหลวของเธอ ดาวเคราะห์ได้สร้างนางฟ้าตัวใหม่ชื่ออาร์เทเรีย เพื่อเติมเต็มภารกิจเก่าของมอร์แกน เมื่อหลายพันปีก่อน เธอได้รับความทรงจำจากตัวของเธอในประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง ผู้ที่เบลิวได้เรียกตัวเมื่อมาถึงลอสเบลเป็นครั้งแรก และเธอได้แสดงความทรงจำของเธอ เธอถ่ายทอดความทรงจำไปยังตัวเธอเมื่อหลายพันปีก่อน และใช้มันเพื่อเปลี่ยนลอสเบลประวัติศาสตร์จนสร้างโลกให้นางปกครอง นี่เป็นสาเหตุที่มอร์แกนปฏิเสธที่จะทำหน้าที่ปลอมเอ็กคาลิเบอร์ให้เสร็จสมบูรณ์ เนื่องจากนี่จะหมายถึงการปฏิเสธการดำรงอยู่ของลอสเบลและจุดจบของบริเตนที่เธอรักและปรารถนาจะรักษาไว้ มอร์แกนวางแผนที่จะใช้พลังงานเวทมนต์ของมหาภัยพิบัติเพื่อทำลายประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องและเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นแฟรี่บริเตน สิ่งนี้จะฆ่านางฟ้าทั้งหมดที่อยู่นอกคาเมลอตของเธอเช่นกัน แต่นางฟ้าคนใหม่จะถือกำเนิดขึ้นเสมอ เธอไม่สนใจประชาชนของเธอ รูปร่างเมื่อเธอยังเด็กและใช้นามแฝงโทเนริโก เธอดูเหมือนอาร์เทเรียแคสเตอร์ แต่มีคันธนูสีดำ นี่เป็นเพราะว่านางฟ้าที่มีจุดประสงค์เดียวกันนั้นเกิดมาพร้อมกับรูปลักษณ์เดียวกัน บุคลิกภาพ ราชินีผู้โหดเหี้ยมที่อาศัยพลังของตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเธอไม่ไว้ใจคนอื่น แต่เธอกลับพบว่าเขาไม่น่าเชื่อถือ เธอเป็นผู้กำหนดการปกครองอย่างเป็นระเบียบของอังกฤษ เธอเกลียดผู้คน นางฟ้า คนอ่อนแอ คนอัปลักษณ์ ความเสมอภาพ สันติสุข และเธอเป็นศูนย์รวมของความชั่วร้ายอย่างที่คนทั่วไปรับรู้ อย่างไรก็ตามความเกลียดชังไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นที่ต้องการ แต่หมายถึงความไม่เข้ากันเท่านั้น สำหรับมอร์แกนความยุติธรรมคือสภาวะของการปกครอง และความชั่วร้ายคือสภาวะของใครบางคนที่พยายามขัดขวางการปกครองของเธอ ดังนั้นชอบและไม่ชอบของมอร์แกนจึงไม่เกี่ยวข้องกับความดีและความชั่วในฐานะผู้ปกครอง หากจำเป็นต้องปกครองสิ่งใด เธอจะยอมรับและอดทนต่อสิ่งนั้นแม้ว่าเธอจะไม่ชอบก็ตามความสุดโต่งและอำนาจของมาตรฐานของเธอเปรียบเสมือนเครื่องจักรที่ไร้หัวใจมอร์แกนแห่งประวัติศาสตร์จริงนั้นขี้บ่นโหดร้ายและเห็นแก่ตัวเป็นแบบอย่างที่แท้จริงของความชั่วร้ายแต่มอร์แกนคนนี้ได้ขจัดคุณสมบัติเหล่านั้นและกลายเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถซึ่งหลงทางสาวสวยขี้หงุดหงิดที่ครุ่นคิดถึงประเทศของเธอความสุขของการมีสัมพันธ์ทางเพศความตื่นเต้นในการสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้อื่นและความชื่นชมยินดีในตัวเองล้วนน่าเบื่อฉันเบื่อกับเรื่องเหล่านั้นแล้วมอร์แกนได้กล่าวไว้อย่างไรก็ตามเนื่องจากเธออยู่เพียงในระดับต่ำจึงเป็นไปได้ว่าความโหดเหี้ยมและรสนิยมไม่ดีในอดีตของเธอจะกลับมาหากสถานการณ์ผลักดันให้เธอเป็นมอร์แกนรับเอาเบลบานซิสมาเป็นลูกสาวของเธอเธอแอบสืบสานความทรงจำทั้งหมดของมอร์แกนในประวัติศาสตร์จริงผ่านกลไกของยุคหลังและด้วยความรู้ที่พวกเขารู้ว่าภายในลอสเบลเธอสามารถเขียนประวัติศาสตร์ของบริเตนใหม่ได้เพื่อที่เธอจะได้ประสบความสำเร็จในการปกครองบริเตนที่ซึ่งตนเองในประวัติศาสตร์จริงล้มเหลวการเป็นผู้ปกครองสหราชอาณาจักรคือการดำรงอยู่ทั้งหมดของเธอและหากปราศจากเธอเธอเชื่อว่ามันคงไร้ค่าแม้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นราชินีผู้ใจดีที่ปกครองเคียงข้างอูเทอร์แต่การทรยศและการก่อกบฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ทิ้งความขมขื่นและไม่แยแสให้กับเธอมานานด้วยเหตุนี้เธอจึงเชื่อมั่นว่ามีเพียงการปกครองของลอสเบลในฐานะทรราชเท่านั้นที่เธอจะป้องกันไม่ให้อังกฤษถูกทำลายโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าผู้ช่วยให้รอดของบริเตนนั้นไม่เคยตั้งใจจะปกครองสหราชอาณาจักรเลยและอาณาจักรของเธอจะรอดได้ก็ต่อเมื่อไม่ได้สร้างมันขึ้นมาเท่านั้นเมื่อถูกเรียกตัวเธอถือว่า master ของเธอเป็นสามีหรือภรรยาของเธอตำแหน่งที่เธอกำหนดให้เป็นการอุทิศตนอย่างเต็มที่และเป็นทาสต่อเธอเธอตกลงที่จะช่วยเหลือคลาวเดียเมื่อถูกเรียกตัวแต่เสริมว่าเธอเกลียดประวัติศาสตร์จริงของมนุษยชาติเสมออย่างที่พูดมอร์แกนก็มีหัวใจเหมือนกันความสุขความเศร้าความเกลียดชังความโกรธความรักและความหลงใหลเธอไม่ได้รู้สึกถึงมันอย่างแรงกล้าเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปหลังจากอุทิศตนเพื่อปกป้องสหราชอาณาจักรมาหลายปีหัวใจของมอร์แกนก็เริ่มเย็นชาความหลงใหลเดียวที่ส่องสว่างในตัวเธอคือความปรารถนาที่ตัวตนในอดีตของเธอยังคงโหยหาการปกครองสหราชอาณาจักรเป็นเป้าหมายอย่างเดียวที่คงขับเคลื่อนเธอตลอดการเดินทางอันยาวนานเธอได้รับการเตือนว่านี่ไม่ใช่ความฝันที่เหมือนมนุษย์ตั้งแต่วัยเด็กแต่นั่นเป็นเพียงสาเหตุที่เธอเกิดมาความสัมพันธ์อาร์เทเรียเพนดากอนเซเบอร์มังกรแดงที่น่ารังเกียจอาร์เทเรียอยู่ที่นี่แล้วเหรอแผนการของอูเทอร์และเมอร์ลินแม้ว่าเธอไม่มีบาปฉันก็ไม่มีวันให้อภัยเธอสักวันฉันจะบดขยี้เธอใต้ฝ่าเท้ากาเวนแกเล็ตลูกๆของฉันจากประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเหรอฉันนึกภาพไม่ออกว่าตัวเองกำลังดูแลเด็กๆแต่ก็ดีที่ฉันได้เลี้ยงดูอัศวินที่ดีมอร์เดรดกำลังสร้างสำเนาของอาร์เทเรียฉันจากประวัติศาสตร์ที่แท้จริงหมกมุ่นอยู่กับมันอย่างนั้นเหรอคูฮูลินแลนเซอร์และแคสเตอร์คูฮูลินทำไมคุณถึงระมัดระวังตัวกับฉันมากกว่าปกติอะไรคุณถูกหลอกหลอนโดยเทพธิดาที่ชั่วร้าย เกี่ยวอะไรกับฉัน ในกรณีของฉัน นักรบที่ปฏิเสธฉันจะถูกหลอกหลอนและสาปแช่งจนตาย อาเธเรียเพนดากอนชุดว่ายน้ำ เฮ้ อาเธเรีย ขอยืมปืนฉีดน้ำนั่นหน่อย เมอร์ลิน เมอร์ลินเป็นฝันร้ายที่จุติมา ทันใดนั้นเขาก็กลับมา ไม่ว่าฉันพยายามจะฆ่าเขากี่ครั้งก็ตาม มันทำให้ฉันนึกถึงความทรงจำที่เลวร้ายที่สุดของฉัน แผนการที่ดีที่สุดคือการกักขังเขาคนนั้นไว้ สิ่งสำคัญคืออย่าเข้าใกล้เขาหลังจากนั้น เขาจะหลอกฉันอีกครั้งด้วยบทสนทนาที่ฉลาดแกมโกง อาเธเรียเพนดากอนอัลเทอร์เซเบอร์ อาเธเรียอาจจะเป็นอัจฉริยะในการรบกวนหรือเปล่า คุณเกิดมาเพื่อจุดประสงค์เดียวในการดูถูกฉัน ทำไมคุณเพิ่มชื่อของฉันใน Noble Phantasm ที่ฉันอดไม่ได้ที่จะทำลายเพียงแค่เห็นมัน บอกฉัน ลองบอกฉันสิ เบาบานสิทธิ์ฉันดีใจที่เห็นคุณ ทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้เสมอเบาบานสิทธิ์คุณควรเปลี่ยนนิสัยของการร้องไห้หลังจากการถูกทำร้ายจริงๆ อาเธเรียอวารอน อวารอนเลอเฟ ฉันเห็นแล้ว คุณพบวิธีแก้ปัญหาของคุณแล้ว ฮาเบทอตโตโตโรโตอ่า ไม่ ฉันผิดเหรอ ฉันเคยเป็น คุณเป็นนางฟ้าที่มีต้นกำเนิดมาจากประวัติศาสตร์แทนมนุษย์ ผู้ที่มาจากอาณาจักรนางฟ้านั้นด้อยกว่าใช่ไหม ถึงอย่างนั้นสีของจิตวิญญาณของคุณก็ไม่เปลี่ยนไปเลย เพื่อนของฉัน อัศวินของฉัน คุณช่วยชีวิตฉันได้กี่ครั้งแล้ว ฉันดีใจที่เห็นรอยยิ้มของคุณแม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนที่ฉันรู้จัก แต่ Noble Phantasm นั่นคืออะไรกันแน่ ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งนี้ในงานแต่งงาน เจ้ากล้าดียังไงข้าจะไม่ยกโทษให้แน่ ชาวคาวเดีย ความสามารถอาวุธของมอร์แกน ในฐานะนางฟ้าที่มีอันดับสูงสุด มอร์แกนเป็นพ่อมดอัจฉริยะที่เชี่ยวชาญ Spear of the End ลองโกมิเนียตในรูปแบบของ Magecraft ตามที่เบลิวกล่าว เมื่อ Fantasy Tree ของโอลิมปัสของคริสตาเลียถูกทำลาย และ Fantasy Tree ของสหราชอาณาจักรก็ถูกกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรลอสเบลระบายออก นั่นหมายความว่าไม่มีภาชนะใดที่เหมาะสมสำหรับการสืบเชื้อสายของพระเจ้าเอเลี่ยนอีกต่อไป ดังนั้นตอนนี้มอร์แกนเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เมื่อได้เห็นเธอซึ่งเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่เหนือธรรมชาติปลดปล่อยอาวุธสวรรค์ซึ่งคล้ายกับการลงโทษจากสวรรค์จากลอสเบลเพื่อไปถึงโอลิมปัสที่อยู่ห่างไกลออกไป คาวเดียปรารถนาที่จะได้รับมันเพื่อตอบโต้กับพระเจ้าเอเลี่ยนที่มีผลงานเวทมนต์ระดับดาวเคราะห์เป็นอันดับที่สองรองจากโกเอเทีย ตามที่ชิออนกล่าว เนื่องจากแบ็กเบลิวอาจไม่สามารถฆ่า Alien God ได้ การต่อสู้กับเธอจึงจึงเป็นการต่อสู้ด้วยพลังงานบริสุทธิ์หากเทพเอเลี่ยนมีผลงานระดับดาวเคราะห์พวกเขาจะต้องใช้อาวุธที่มีคลาสเดียวกันกับ Divine Construct และ Magecraft ลองโกมิเนียที่มอร์แกนใช้ในฐานะสิ่งลี้ลับที่เหนือกว่า Magecraft ในอุดมคติของคริสตาเลีย และบางสิ่งที่ไม่ได้มาจากมนุษย์แต่เป็นเครื่องเวทมนต์ที่ถักทอจากทะเลชั้นในของดาวเคราะห์จึงจะสามารถต่อโต้กับ Alien God นั่นคือผลลัพธ์มหัศจรรย์ที่คาวเดียต้องการอย่างยิ่ง พวกเขาต้องการให้มอร์แกนแบ่งปันความสามารถนี้กับพวกเขา หรือ Mystic Code ที่ทำให้ Magecraft เป็นไปได้แอนิเมชันการโจมตีของเธอแสดงให้เห็นคลังแสงของมาเลฟิเซียมของเธอ ซึ่งรวมถึงการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นตุ๊กตาวูดูที่มีชีวิต เพื่อเสียบศัตรูโดยใช้ร่างกายของเธอเองดูดมานาจากศัตรูของเธอ พายุแห่งความมืดและบดขยี้หัวใจของศัตรูให้เป็นเยื่อเลือด เธอสามารถสร้างภาพพจน์ของตัวเองที่เท่าเทียมกับตัวตนต้นฉบับได้ เธอสามารถเข้าใจ Thaumaturgical ที่คาวเดียใช้ นั่นคือ Quantum Magic Foundation ด้วยแสงสะท้อนเพียงดวงเดียวและปรับแต่งเพิ่มเติม เธอสามารถให้ความรู้แก่ใครบางคนเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของอาณาจักรของเธอ โดยให้พวกเขาดื่ม Water of Convergence ซึ่งมีบันทึกของ สองร้อย ปีที่ผ่านมาของอาณาจักรนางฟ้า เธอมีกริชวิเศษ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอเคยฆ่าวูดวูสขณะที่เขากำลังแปลงร่างเป็นมอส มอร์แกนมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชื่อที่แท้จริง ตามที่เห็นได้จากการเสริมแต่ง Fairy Knight ด้วยแก่นแท้ของอัศวินโต๊ะกลมในประวัติศาสตร์ที่แท้จริงทำให้มีความสามารถและ Noble Phantasm เธอสามารถจารึกนางฟ้าด้วยคาถาคำสั่งเพื่อระบายพลังเวทมนต์ของพวกมันปีละครั้ง โดยพื้นฐานแล้วมันคือพลังเวทมนต์และความมีชีวิตชีวา ครึ่งหนึ่งของพลังชีวิตของพวกเขาถูกรวบรวมทุกปี และไม่มีนางฟ้าคนใดสามารถยืนหยัดต่อสู้กับเธอได้ นางฟ้าที่ล้มเหลวในการรวบรวมพลังงานเวทมนต์ให้เพียงพอในช่วงหนึ่งปีจะต้องตาย ระบบเผด็จการจะก่อให้เกิดกองกำลังต่อต้าน ความจริงที่ว่าสหราชอาณาจักรอยู่ภายใต้การควบคุมของมอร์แกนมาเป็นเวลา สองพัน ปี แสดงให้เห็นว่าเธอแข็งแกร่งเพียงใด แม้ว่าเหล่า fairy จะไม่พอใจกับมอร์แกน แต่เนื่องจากเธอมีพลังเวทมนต์ที่แผ่ขยายเกินกว่าพลังเวทมนต์ที่มีพลังมากพอที่จะครอบคลุมทั่วทั้งสหราชอาณาจักรและ Fairy Knight อีกสามตน ส่วนใหญ่จะไม่มีใครกล้าต่อต้านเธอมากนะ ตามคำบอกของออโรราแม้แต่เธอซึ่งเป็นผู้นำของวินแคลนก็ไม่สามารถเอาชนะมอร์แกนแบบตัวต่อตัวได้ พวกเขาทั้งหมดมีชีวิตอยู่และตายด้วยความเมตตาของเธอ และตามคำทำนายของเอนเซลมีเพียง Child of Prophecy ที่ยังไม่ปรากฏตัวเท่านั้นที่สามารถเอาชนะเธอได้ ในแง่ของพลังงานเวทอาร์เทเรียแคสเตอร์น่าจะเทียบเท่าเพียงแค่นิ้วของมอร์แกน เธอมีพิธีกรรมเวทมนต์ที่ทรงพลังที่เรียกว่า Water Mirror กระจกน้ำหรือที่เรียกว่ากระจกไร้ขอบหรือกระจกตรงข้าม ตามที่ฮาเบทอสกล่าว Transference Magecraft มีขนาดใหญ่กว่ามาก ครั้งแรกปรากฏตัวเป็นเมฆพายุที่หมุนวนอยู่บนท้องฟ้าของนอริชเป็นเวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์ในเช้าวันที่เปิดใช้งาน มันเริ่มส่งปริมาณมหาศาลของพลังเวทมนต์ โอเบรอนกล่าวว่าถ้าเราเปรียบมันกับเชื้อเพลิงบริสุทธิ์จะเพียงพอที่จะเผานอริชทั้งหมดลง จากการวัดของดาวินชีปริมาณพลังงานเวทมนต์นั้นเท่ากับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดใหญ่พิเศษ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในระดับเทพเครื่องจักรของโอลิมปัสก็ตาม แต่ในแง่ของคลาวเดียนั้นจะเทียบเท่ากับการใช้ไฟฟ้าเป็นเวลา สอง เดือน ซึ่งเป็นปริมาณที่เท่ากับรังสีเอกอดอฟมูซิกกล่าวว่ามอร์แกนแข็งแกร่งมากและเธอสามารถต่อสู้กับ Lostbelt King ก่อนหน้าที่คลาวเดียเผชิญหน้ากับ Lostbelt ที่ หก ได้ เมื่อเปิดใช้งาน Water Mirror ท้องฟ้าดูเหมือนจะกลายเป็นน้ำนิ่งสายฟ้าฟาดลงมาจากน้ำและส่งเป้าหมายกลับไป โอเบรอนสงสัยว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของคาถานี้คือเพื่อจับคาลามิตี้เพื่อให้มอร์แกนสามารถใช้พลังเวทมนต์ของพวกเขาได้ เธอจะใช้พลังเวทมนต์นั้นเพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์ทั้งหมดให้เป็นอาณาเขตของเธอ ใช้คำสาปเพื่อทำลายโลกแห่งนางฟ้า เธอจะทำลายโลกของมนุษย์แม้กระทั่งการได้เห็นอัศวินนางฟ้าทิสตัน การใช้กระจก Infinity Mirror ที่มอร์แกนมอบให้เธอ เพื่อเคลื่อนไหวอย่างอิสระก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างความประทับใจให้กับเบริล อันที่จริงกระจก Infinity Mirror ของมอร์แกนนั้นเหมือนกับ True Magic มาก ผู้คนในประวัติศาสตร์ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างง่ายดาย คนเดียวที่ทำได้คือแม่มดที่หลงเหลืออยู่ตามยุคสมัยสำหรับเธอมันคือสิ่งเดียวที่ควรค่าแก่การเคารพเหล่านางฟ้าไม่เข้าใจตัวมอร์แกนน่ากลัวเพียงใด ในใจพวกเขา พวกเขากำลังหัวเราะเยาะเย้ยเธอในฐานะนางฟ้าที่ไม่สามารถประกอบพิธีศีลระลึกได้ โดยไม่ต้องใช้เวทมนต์ แต่ถ้าพูดตามจริงเธอเป็นสัตว์ประหลาดจอมโกงที่สามารถใช้เวทมนต์เสริมได้ ความสามารถเฉพาะคลาส Mass Enchant ระดับ V Magic Resistance ระดับ A Item Constructor ระดับ อี เอ็กซ์ Territory Creation ระดับ V Fairy Eye ระดับ A เธอมีดวงตาแห่งนางฟ้าที่ทำให้เธอมองเห็นการโกหกอันเนื่องมาจากธรรมชาติของเธอในฐานะนางฟ้า ความสามารถเฉพาะตัว Twisting Charisma ระดับ V อำนาจของผู้ปกครองผู้ซึ่งผ่านความล้มเหลว ความผิดหวัง และความสิ้นหวังหลายครั้งได้ตัดสินใจปกครองประชาชนของเธอด้วยความกลัว Protection of the Lake ระดับ C พรจากนางฟ้าแห่งทะเลสาบอันดับของมันลดลงเนื่องจากการเดินทางมากเกินไป Form of the End of the World ระดับ A ความเย่อหยิ่งของราชินีที่ฟื้นจากความตายหลายครั้งที่เดินทางไปถึงเกาะที่ไกลที่สุดและเดินทางกลับอังกฤษทักษะที่มอร์แกนปกติไม่มี มีเพียงมอร์แกนที่เป็น Lost Belt King เท่านั้นที่มี กระแสน้ำวนอันทรงพลังของคำสาปที่สามารถพลิกชะตากรรมในสนามรบมันเป็นศูนย์รวมของพายุฤดูหนาว สมบัติวีรชนที่ครอบครอง นี่คือการผ่อนปลนก้มหัวของแกซะ ไม่มีความกลัวและไม่มีความหวัง มีเพียงแค่ความตายอย่างคนบาปไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
それは絶えず見た滅びの夢。報いはなく、救いはない。最果てにありながら、鳥は明日を歌うでしょう。どうかしるべ。ロードレス・キャメロ。
Lordess Camelot The Now Unreachable Utopia ประเภทต่อต้านปราการระดับ อี เอ็กซ์ มันคือ Noble Phantasm ของมอร์แกน ปราสาทสีขาวคาเมลอตที่มอร์แกนต้องการจะเข้าไปในช่วงชีวิตของเธอแต่ทำไม่ได้ มอร์แกนไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรเพื่อเห็นแก่มนุษยชาติความปรารถนาบิดเบี้ยวสำหรับการควบคุมความโกรธที่พร้อมจะแผดเผาเหล่ามนุษย์และความเกลียดชังของเธอที่มีต่ออาเธเรีย ซึ่งนั่งบนบัลลังก์ของคาเมลอตแม้ว่าเธอจะเป็นคนประเภทเดียวกันทำให้มอร์แกนกลายเป็นคนที่จะนำความหายนะมาสู่โต๊ะกลม นี่คือการดำรงอยู่ของเธอในขณะที่ถูกใช้โดยเวทมนต์มันคือหนทางของเธอที่จะเดินทางในทันทีบนเส้นทางที่ไม่มีวันไปถึงและทำลายมัน เธอไม่ได้ตั้งใจจะเอาชนะกษัตริย์อาเธอร์พรหมลิขิตที่จะทำลายนางฟ้าแห่งบริเตนเพื่อมนุษยชาติเพื่อล้มล้างตรรกะของมนุษย์ เธอได้กลับมาจากที่ไกลที่สุดและกลายเป็นแม่มดที่สาปแช่งโลกก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ